สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของนางเอกหมอลำนะคะอย่างยูกิเพ็ญผกานั่นเองสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันสำหรับยูกินะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เธอเนี่ยนะคะก็ได้มีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าเธอก็ได้มีการประกาศออกจากวงหมอลำเสียงวิหคนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเหตุผลส่วนตัวของเธอต่างๆนะคะก็เหลือแต่ความทรงจำแล้วก็ขอให้แฟนๆเนี่ยนะคะได้เข้าใจอะไรประมาณนี้ซึ่งแฟนๆหลายๆคนก็บอกว่าเข้าใจนะคะว่าทุกคนเนี่ยก็มีเหตุผลของตัวเองนะคะแล้วก็ติดตามผลงานต่างๆของยูกิกันต่อไปแล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่านอกจากยูกิเพ็ญผกาที่ได้มีการประกาศนะคะลงจากวงหมอลำเสียงวิหคแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีอีกหนึ่งคนนั่นก็คือแบมธนวัฒน์นั่นเองนะคะสำหรับแบมธนวัฒน์นะคะก็ถือได้ว่าเป็นดาวรุ่งอีกหนึ่งคนของหมอลำเสียงวิหคนะคะที่เรียกได้ว่าทั้งยูกิเพ็ญผกาแล้วก็แบมธนวัฒน์เนี่ยก็คือเข้าวงหมอลำเสียงวิหคเนี่ยเข้ามาพร้อมกันเลยนะคะในตอนนั้นยังถือได้ว่าเป็นรุ่นเด็กมากๆเลยนะคะที่ได้มีการเปิดตัวกับทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะหลังจากนั้นก็ถือได้ว่าอยู่กับหมอลำเสียงวิหคมาอย่างยาวนานทั้งช่วงสถานการณ์โควิดที่อยู่ในรูปแบบของไลฟ์สดกลุ่มปิดหรือว่าจะเป็นการเปิดฤดูกาลอย่างล่าสุดสำหรับฤดูกาลที่สามของหมอลำเสียงวิหคนะคะก็เรียกได้ว่ามีการเดินสายออกงานต่างๆแฟนๆหลายๆคนนะคะก็ต่างมีการติดตามแล้วก็ต่างมีการพูดถึงกันนะคะเกี่ยวกับผลงานนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะในตอนนั้นแล้วแบมธนวัฒน์เองกับยูกินะคะก็ได้มีการประกาศออกจากวงก็ถือได้ว่าอยู่ในช่วงระยะเวลาของการแบบว่าไล่เลี่ยกันเลยนะคะในตอนนั้นแฟนๆก็ต่างใจหายเหมือนกันเพราะว่าทั้งสองคนก็ถือได้ว่าเป็นตัวหลักของหมอลำเสียงวิหคนะคะแล้วก็ถือได้ว่าเป็นสองคนที่เรียกได้ว่าก็มากฝีมือมากความสามารถบนเวทีนะคะแต่ว่าอย่างล่าสุดนะคะอย่างแบมธนวัฒน์หลังจากที่ได้มีการประกาศลงจากวงนะคะครั้งนี้นะคะก็ยังไม่ทิ้งความฝันนะคะแล้วก็ยังเดินหน้าทำตามความฝันในเรื่องของการเป็นศิลปินหมอลำกันต่อไปโดยในครั้งนี้ก็ได้มีการทำเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะซึ่งปกติเนี่ยแบมธนวัฒน์นะคะก็มีไลฟ์สดกลุ่มปิดเนี่ยนะคะกันอยู่แล้วครั้งนี้นะคะแบมธนวัฒน์ก็ถือได้ว่าได้มีการมาอัปเดตนะคะเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดอีกครั้งหนึ่งของแบมธนวัฒน์นั่นเองนะคะโดยในครั้งนี้นะคะแบมธนวัฒน์ก็ได้มีการทำเป็นไลฟ์คอนเสิร์ตเสียงจรัสเป็น อี พี ที่หนึ่งนะคะที่จะมีการทำการแสดงในวันที่สองมีนาคมนี้นะคะโดยก็ได้มีการแบบว่ามีการประกาศแขกรับเชิญศิลปินรับเชิญพิเศษนั่นก็คือยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะที่จะมาเป็นแขกรับเชิญในครั้งนี้นั่นเองนะคะโดยในครั้งนี้นะคะทางแบมธนวัฒน์ก็ได้มีการโพสต์นะคะว่าขออนุญาตแจ้งข่าวดีถือโอกาสวันดีเรียนเชิญร่วมพิธีขึ้นบ้านใหม่แบมธนวัฒน์วันที่สองมีนาคม แบมขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังกำลังใจจากพ่อแม่และทุกๆแรงเชียร์แรงสนับสนุนจากแม่ๆทุกคนที่อยู่ข้างๆกันมาตลอดแล้วก็ขอบคุณน้องสาวด้วยอย่างยูกิเพ็ญผกาอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ได้มีการพูดถึงนะคะว่าไลฟ์คอนเสิร์ตเสียงจรัส อี พี หนึ่ง ในวันที่ สอง มีนาคมเนี่ยนะคะก็จะมีราคาบัตรเพียง หนึ่งร้อยเก้า บาทนั่นเองนะคะสำหรับใครที่แบบว่าสนใจอยากจะซื้อบัตรเข้าไปรับชมไปให้กำลังใจทั้งคู่เนี่ยก็สามารถไปติดต่อซื้อบัตรได้ที่แฟนเพจนะคะของแบมธนวัฒน์กันได้เลยรับรองว่าครั้งนี้เราก็จะได้เห็นในเวอร์ชั่นของไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะการกลับมาอีกครั้งของแบมธนวัฒน์นะคะรวมทั้งยูกิเพ็ญผกาที่เรียกได้ว่าครั้งนี้นะคะก็มาช่วยพี่แล้วก็มาเป็นแขกรับเชิญนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสดีๆนะคะที่เราเนี่ยจะได้เห็นทั้งคู่นะคะอยู่บนเวทีเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองยังไงแฟนๆก็สามารถไปติดต่อซื้อบัตรติดตามผลงานต่างๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตแล้วก็พูดถึงกันอย่างแน่นอนสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ